วันนี้ผมมี Benz E-Class E200 นะครับ ปี 2014 ไมล์ 93,000 เท่านั้น รถมือเดียว สภาพไม่มีชน สภาพสวยมาก ราคา 1,090,000 เท่านั้น ใครสนใจเร็วครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้เราจะมาดูรถหายากนะครับ รถหายากจริงยากไม่ยากอย่างนี้ วันนี้นะครับ เรามี E200 นะครับ เป็น W212 นะครับ เป็นรถซีดานระดับหรู ซึ่งคำว่าหายากความหมายผมคืออย่างนี้ครับ W212 อย่างที่ผมบอกเนาะ ในตลาดเนี่ย จริงๆนะปีประมาณ 2014 2015 นะครับ หรือประมาณตั้งแต่ 2010 ถึง 2016 เนี่ย ตัว E-Class W212 เนี่ยจะมีตัวเล่นทั้งก่อน Minor และ Minor นะครับ จะมีส่วนใหญ่ในตลาดจะทำตลาดเฉพาะเครื่องไฮบริดนะครับ แต่ก็จะมีตลาดส่วนหนึ่งนะครับที่ต้องการเครื่องเบนซินธรรมดา ทั้งสองอย่างก็มีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกัน แล้วแต่คนชอบไฮบริดนะครับ ผมบอกเลยว่าแรงคัน1,190,000ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงวันเดียวไปเลย แต่วันนี้ผมเชื่อว่าหายากเหมือนกันนะครับคำว่าหายากความหมายผมคือคันนี้นะครับเป็นเครื่องเบนซิน 4 สูบนะครับ 2,000 ซีซีนะครับ ให้แรงม้าประมาณ 184 แรงม้า ไม่ขี้เหร่นะครับ ที่สำคัญคือเป็นไฟรวมแล้วด้วย เป็นตัว minor change แล้ว เดี๋ยวดูว่า minor change minor change ยังไง ดูจากคลิปที่แล้วที่ผมเคยรีวิวนะครับ search ไปใน E-Class No Name ได้เลย ตัวนี้เป็นตัว 7G ด้วยนะครับ รถหายากไมล์90,000 กว่าด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน มาดูกันชนทั้งหน้านะครับ ตัวนี้เป็นตัว minor change แล้วนะครับ ตัวนี้จะยังไม่ใช่เป็นตัว AMG ซึ่ง มันมีข้อดีนะครับ ข้อดีคือมันจะนิ่มนวลกว่าและชุดแต่งก็จะหรูหรากว่านะครับ ตัวเบนซ์ก็จะเป็นตัวดาวลอยแบบนี้นะครับ ตัวกระจังเนี่ยจะไม่ใช่ทรง AMG ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ไฟนะครับ ไฟตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ LED ขึ้นมานะครับ เป็นไฟรวมเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูเครื่องดีกว่าว่าเครื่องเป็นยังไงบ้าง คันนี้นะครับรถสภาพโดยรวมสวยมากนะครับ รถไม่มีชนหนักเลย ดูสีเดิมหมดเลยนะครับ นี่สีเดิมนะครับ อันนั้นก็สีเดิมหมดเลยนะ ดูนะครับ ทุกอย่างอุปกรณ์ ดูพลาสติกชิ้นนี้นะครับ ท่อทุกอย่างเป็นท่อเดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับ สติ๊กเกอร์ยังอยู่เลย รถ ไม่เคยมีชนหนักเลยนะครับ รถสภาพดีจริงๆ ไมล์ 93,000 หายากมากๆ รถศูนย์ Mercedes-Benz Thailand ได้ด้วย นะครับ โอเค ล้อครับ ถ้าไม่ใช่ตัว AMG นะครับ ล้อตัวนี้จะเป็นล้อขอบ 17 นะครับ ซึ่งมันให้ความนิ่มนวลนะครับ เพราะด้วยตัวยางมันหนากว่านะครับ ตัว AMG ค่อนข้างเยอะเลย นะ ซึ่งแล้วแต่คนชอบนะ เป็นผมว่าช่วงล่างด้วยยางนะครับ มันนิ่มกว่านะครับ อันนี้เป็นกระจกข้าง two-tone นะครับ แล้วก็คิ้วตรงนี้จะเป็นคิ้วสีโครเมียมนะครับ อยากให้ดูความเงานะครับของรถคันนี้นะครับ มาดูข้างหลังกัน ข้างหลังนะครับ จะเขียนว่าเป็น E 200นะครับ ตัวนี้เป็นไฟรวมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ไฟก็จะเป็นไฟขาวข้างล่างอย่างนี้ จะไม่ใช่ AMG เนาะ ข้างล่างจะไม่มีท่อคู่เหมือนตัว AMG นะครับ มาเปิดดูฝาท้ายข้างหลังกัน อันนี้คือ ต้องบอกก่อนว่าดูความสะอาดและความใหม่ดีกว่านะครับ คันนี้ใหม่มาก นะครับ ดูข้างล่างได้เลย ทุกอย่างนะครับ ใหม่มากยังไม่เคยใช้เลยนะฮะ ดูตะเข็บตามนี้ได้เลยนะครับ ตะเข็บทุกอย่างใหม่หมด เพิ่มเติมให้นะครับสำหรับคนที่ซื้อรถนะครับ ตะเข็บแบบนี้มันคือตะเข็บเดิมของโรงงานนะครับ ซึ่ง ถ้ารถไม่เคยชนจะไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับน็อตเห็นสีน็อตไหมครับน็อตยังเป็นน็อตเดิมๆอยู่เลยนะครับ คันนี้ท้าให้เช็คประวัติเลยนะครับ มีประวัติศูนย์หมด เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับว่าออปชั่นข้างในเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ เรามาดูภายในของ E 200นะครับ อย่างแรกอยากให้ดูความใหม่นะครับ รถไมล์ 90,000 กว่านะครับ ดูครับ ดูแผงลายไม้นะครับแลกเกอร์สวยงามมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะเมม 3 ระดับด้วยนะ สวิตช์ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดกระจกนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำสีให้ใหม่อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจัดการให้ใหม่อยู่แล้วนะฮะ ไฟเป็นไฟออโต้นะครับ เดี๋ยวเสียบจิ้มก่อน โอเค มาดูออปชันกันนะครับ คันนี้นะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเบนซ์4ก้านนะครับ multifunction multifunction ยังไงดูนะ ตัวนี้สามารถเลือกฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้จริงๆจอเหมือน E 300เลยนะครับ คันนี้ไมล์ 93,000 จริงๆนะครับ ลองดูได้เลยนะครับ ดูฟังก์ชันต่างๆเนาะ เป็นฟังก์ชันปรับนะครับ outside temperature นะครับ ไฟนะครับ ตัวนี้มี display switch นะครับ มี daylight ที่มี LED นะครับ มี ambient light มี surrounding light นะ โอเค อันนี้ตัวปรับ นะครับ limit speed acoustic นะครับ convenient นะครับ อันนี้เป็น easy entry นะครับ belt adjustment นะครับ auto fold จริงๆ option ผมว่ามันก็มีเกือบทุกอย่าง ของตัวเบนซ์ที่ควรจะมีแล้วเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นวิทยุนะครับ เป็นวิทยุจากโรงงานอยู่แล้วนะ ตัวนี้นะครับ เกียร์จะเป็นเกียร์ 7 speed ตรงคอเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อม paddle shift นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับตัวจอเนาะ โอเคตัวจอนะครับก็จะใช้ฟังก์ชันตามนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าใช้อะไรได้บ้างนะครับ ก็วิทยุนะครับ วิทยุนะครับ Disk USB ใช้ได้หลอดมี interface ด้วยบลูทูธคือจริงๆตัวนี้ผมว่า option ทั้งหมดที่ต้องใช้เนี่ยผมมีหมดแล้วนะ แล้วก็ ช่วงล่างนิ่มนวลมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นลายไม้นะครับตัดกับ คิ้วโครเมียมนะครับสวยงามมากปุ่มส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้เลยนะครับปุ่มลอกๆเนี้ยจริงๆเบนซ์เก่าๆส่วนใหญ่เป็นแบบนี้หมดนะครับ โอเคตัวนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับนี่เปิดปิด ก็ตัวนี้ จะเป็นปุ่ม auto นะครับแอร์แยกซ้ายขวาเลย นะครับ ตัวนี้เกียร์จะเป็นเกียร์ไฟเกียร์คอเรียบร้อยแล้วเนาะ ดูความหรูหราของเบนซ์นะครับผมว่า ข้างในดูหรูหรามากนะครับ นี้จะเป็นช่องกลางนะครับ เอาไว้ใส่ USB เนาะ นะครับเบาะเป็นเบาะเมมทั้งสองระดับ นะครับข้างในสีดำคันนี้ผมขออนุญาตเน้นสภาพแล้วกันนะครับเพราะผมมีรีวิว E200 ไปหลายคันแล้ว นะครับภายในข้างหลังเบาะสีดำนะครับสภาพสวยงามมากเลย นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยวไปนั่งข้างหลังให้ดูข้างหลังเป็นยังไงบ้างนะฮะ ข้างหลังนะครับเบาะแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ ข้างบนสะอาดมากนะครับ รถไมล์น้อยๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างหลังเนี่ยดูได้เลยว่าสะอาดสวยงามจริงๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ไฟนะครับ ข้างหลังเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์เวลาคนขับเอาไว้ถอยหลังนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูดีกว่าครับรถสภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่
ได้เห็นสภาพนะครับของความใหม่ของ E-Class นะครับ Mercedes-Benz E200 ตัวนี้เป็น W212 นะ ตัวนี้นะครับเป็น E200 ไฟรวมเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นตัว Minor Change เกียร์ 7 speed นะครับ ประหยัดน้ำมันมาก วันนี้นะครับ คุณสามารถได้สภาพแบบนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ 1,90,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาพิเศษเลย ผมบอกเลยว่าสภาพไมล์93,000 แท้ๆ แบบนี้หายากครับ ใครสนใจนะครับ โทรมาที่ 061-745-6222 หรือ 081-908-2026 นะครับ ฝากกด FC No Name ให้กำลังใจ No Name ด้วยแล้วกันนะครับ ใครอยากให้เรารีวิวรถไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวติดตามเราจะมี พาไปซ่อมนะครับ พาไปเที่ยวอู่ แล้วก็ตามสถานที่ซ่อมต่างๆนะครับ เพราะรถยุโรปดูแลไม่ยากนะครับ ถ้าคุณรู้นะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ